คนเลวมักจะพูดแต่เรื่องแย่ๆของคนอื่น แต่ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง นอกจากคนที่เขามีศีลธรรม ลดละอัตตาตัวกูลงได้เท่านั้นแหละ ที่เขาไม่อาย ที่จะเล่าความชั่วของตัวเอง ให้คนอื่นฟังเป็นวิทยาทาน ฉะนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังความชั่วของใคร จากปากของคนอื่น ก็จงอย่าฟังความข้างเดียว อย่าเป็นคนหูเบา อย่าเป็นคนเชื่อคนง่าย โดยขาดปัญญาไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เพราะเรื่องราวต่างๆ มันอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่คำพูดแย่ๆ ที่เราพูดออกไปแล้วนั้น มันแก้ไขไม่ได้